เพราะนั้นมันสอนผิดหมดอะแต่คนยังไปนั่งศรัทธายังนั่งไปเชื่อกันเขาพูดอะไรก็เชื่อ เขาพูดว่าเขาเป็นอนาคามีกลับมาเกิดก็เชื่อ ทำไมพวกนี้ถึงบอกว่าอย่าไปอ่านตำราเยอะ ปฏิบัติเลยเพราะอะไรมันกลัว มันกลัวว่าถ้าเราอ่านตำราเมื่อไหร่เราจะเกิดความรู้เมื่อเกิดความรู้ปุ๊บมันจะยิงประเด็นได้เลยว่าเอาที่มึงพูดมามึงพูดผิดนี่ว่า เด็กคนนี้น้องคนนี้พูดมาแบบนี้นะลูกดิฉันพูดมาแบบนี้ต้องเชื่อลูกดิฉัน ลูกดิฉันดีที่สุดเก่งที่สุด ลูกดิฉันเลิศเลอ perfect ลูกดิฉันเป็นลูกพระพุทธเจ้า มันเอาอะไรมาจากไหนมันเอาอะไรเอาความมั่นมาจากตรงไหน อืมเอาความมั่นใจตรงนี้มาจากตรงไหนไม่ศึกษาออกแล้วอาจารย์ย้ำเสมอว่าอาจารย์ไม่โทษเด็ก อาจารย์โทษผู้ใหญ่โทษพ่อโทษแม่มันนั่นแหละ เพราะตัวต้นเรื่องคือพ่อกับแม่มัน ไม่ใช่ลูกถ้าลูกพูด ธรรมะให้ฟังพ่อแม่ฟังพ่อแม่ควรต้องศึกษา ว่าที่ลูกพูดถูกหรือผิด ไม่ใช่ลูกพูดอะไรมาเชื่อหมดมันมึงก็เอาลูกมึงเอาไปเป็นพ่อแม่มึงซะ
คนตื่นธรรมหรือว่าอาจารย์ตื่นธรรมนะครับถ้าเราย้อนไปฟังนะครับคลิปเหล่านี้เนี่ย คนตื่นธรรมเนี่ยนะครับมีการออกมาวิพากษ์วิจารณ์คลิปเหล่านี้ผ่านมาหนึ่งปีแล้วนะครับ ต้องยอมรับว่าเป็นผู้มาก่อนกาลจริงๆวันนั้นเนี่ยกับวันนี้เนี่ยวันนั้นเนี่ยคนตื่นธรรมยังไม่ดังขนาดนี้ แต่วันนี้คนตื่นธรรมเนี่ยเป็นไวรัลในโลกโซเชียลและมีคนติดตามเยอะมาก นะชอบในการเออสอนหลักธรรมพูดถึงหลักธรรมซึ่งตรงไปตรงมาและเข้าใจง่าย หลายคนฟังและใช้ชีวิตง่ายขึ้น อาจารย์ตื่นธรรมหรือคนตื่นธรรมเนี่ยครับเคยออกมาวิพากษ์วิจารณ์นะประเด็นอนาคามีกลับมาเกิดและการเคลื่อนไหวของลัทธิเชื่อมจิต คือหลายสิ่งหลายอย่างตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับที่อาจารย์ตื่นธรรมพูดเนี่ยทุกวันนี้เนี่ยก็เป็นแบบนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทั้งหมดเนี่ย ไปโทษเด็กไม่ได้ นะคือเด็กเนี่ยพูดออกมาได้ครับ ในเรื่องธรรมะเด็กสนใจธรรมะเนี่ยไม่ผิดแต่หน้าที่ของคนเป็นพ่อเป็นแม่ ฟัง แล้วเอามาคิดวิเคราะห์ว่าสิ่งที่เด็กที่ลูกเราพูดออกมาเนี่ยถูกไหม ถูกก็บอกถูกไม่ถูกต้องบอกลูกว่าอะไรถูกอะไรผิดสิ่งอะไรควรพูดอะไรไม่ควรพูดและอะไรเป็นจริงอะไรไม่เป็นจริงอย่างอนาคามีกลับมาเกิดได้เนี่ย ดันปรากฏว่าเออเอออไปซะอย่างนั้น นะและไม่ว่าจะเป็นประเด็นอะไรอ่ะป้อนข้อมูลใส่ นะปั่นจนจนมีชื่อเสียงโด่งดัง คือทุกสิ่งทุกอย่างนะครับคนตื่นธรรมหรืออาจารย์ตื่นธรรมเนี่ยมองทะลุปลุกโป่งหมดเลย นะพูดตรงๆคือมาก่อนกาลแล้วดูออกตั้งแต่แรก ลองไปฟังครับย้ำว่าผ่านมาหนึ่งปีวันนี้ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงและดูเหมือนว่าจะย่ำแย่ลงไปกว่าเดิมด้วย
สอนผิดหมดอะแต่คนยังไปนั่งศรัทธายังนั่งไปเชื่อกันเขาพูดอะไรก็เชื่อ เขาพูดว่าเขาเป็นอนาคามีกลับมาเกิดก็เชื่อ ทำไมพวกนี้ถึงบอกว่าอย่าไปอ่านตำราเยอะปฏิบัติเลยเพราะอะไรมันกลัว มันกลัวว่าถ้าเราอ่านตำราเมื่อไหร่เราจะเกิดความรู้เมื่อเกิดความรู้ปุ๊บมันจะยิงประเด็นได้เลยว่าเอาที่มึงพูดมามึงพูดผิดนี่ว่า มึงพูดผิดนี่มึงหลอกพวกกูนี่จะรู้ทันทีหูตาสว่างความฉลาดเกิด ใช่ไหมใช่มันใช่แน่นอนมันเลยอั้นเราไว้มึงอย่าอ่านตำราเยอะนะ หนอนหนังสือนี่อ่านตำรามากไปแล้วก็สอนลูกศิษย์ลูกหาตัวเองคนที่ไปช่วยกันกราบไหว้ตัวเองว่าอย่าไปอ่านตำรา อันนี้มันเป็นการปฏิบัติเป็นปัจจตังรู้เฉพาะตน มันเป็นเรื่องนอกตำราเราต้องปฏิบัติให้เห็นเอง นี่เด็กคนนี้น้องคนนี้พูดมาแบบนี้นะลูกดิฉันพูดมาแบบนี้ต้องเชื่อลูกดิฉัน ลูกดิฉันดีที่สุดเก่งที่สุด ลูกดิฉันเลิศเลอ perfect ลูกดิฉันเป็นลูกพระพุทธเจ้า มันเอาอะไรมาจากไหนมันเอาอะไรเอาความมั่นมาจากตรงไหน อืมเอาความมั่นใจตรงนี้มาจากตรงไหนไม่ศึกษาไงมันก็เลยห้ามทุกคนอย่าไปอ่านตำรานะ เพราะถ้าอ่านตำราแล้วเป็นไงฉลาดเลย ถ้าฉลาดปุ๊บเป็นไงคนหนีหมดสิใครจะมากราบการกูล่ะทีเนี้ย ใช่ไหมไม่มีใครมากราบการแล้วทีนี้ไม่มีใครเข้ามาหากูได้แล้ว มันเลยบอกไงว่าอย่าอ่านตำรา ใครห้ามเราอ่านตำราเอามือฟาดปากมันสักทีหนึ่ง เพราะมันกำลังห้ามให้เราเป็นคนที่มีปัญญา เราจะไม่ฉลาดไง นั่นแหละคนที่ไม่อ่านหนังสือไงแล้ววิ่งไปหากันนั่นไงเลยหลงกันไงไปนั่งกราบเด็กคนหนึ่ง กราบการอ้อนวอนขอร้องไปเล่าความทุกข์เด็กมันจะรู้เรื่องอะไรแค่ถามสมาธิยังไม่รู้เรื่องเลย มีคนนั่งถามไปดูคลิปสิ พยายามถามมานั่งสมาธิแบบนี้เป็นยังไงรู้ลมหายใจเข้าออกดีไหมหรืออะไรยังไงเด็กงงงงเพราะมันไม่อยู่ในสคริปต์ไง พ่อแม่ไม่ได้ใส่สคริปต์นี้มาไงถามคำถามยิงประเด็นเข้ามาก็ตอบไม่ได้มันเด็กอ่ะ เขาก็พยายามจะหาข้ออ้างมารองรับความชอบธรรม คนก็ติดตามกันเยอะมากเลยแต่ก็งงมากเลยว่าไปก็ได้ยังไงขนาดนั้นไปดูได้เลยไอ้พวกนั้นไม่ใช่ผู้ปฏิบัติจริงหรอกส่วนใหญ่มันหลงเท่านั้นแหละสายมูเท่านั้นน่ะ อืม เพราะอาจารย์อย่างที่บอกแล้วอาจารย์ย้ำเสมอว่าอาจารย์ไม่โทษเด็ก อาจารย์โทษผู้ใหญ่โทษพ่อโทษแม่มันนั่นแหละ เพราะตัวต้นเรื่องคือพ่อกับแม่มัน ไม่ใช่ลูกถ้าลูกพูด ธรรมะให้ฟังพ่อแม่ฟังพ่อแม่ควรต้องศึกษาว่าที่ลูกพูดถูกหรือผิด ไม่ใช่ลูกพูดอะไรมาเชื่อหมดมันมึงก็เอาลูกมึงเอาไปเป็นพ่อแม่มึงซะ ง่ายๆแค่นั้นเลย เอาพานมานั่งกราบไหว้บูชาลูกตัวเองซะเลยจะได้จบ นู่นเอาไปวางไว้บนหิ้งพระน่ะนั่งกราบไหว้ไปงงงงงกราบเหมือนชาวบ้านที่เขากราบกันน่ะ ใช่ไหมล่ะ ลูกเราเรามีลูกลูกพูดอะไรมาเรายังไม่ต้องกลั่นกรองก่อนเลยว่าจริงหรือไม่จริงใช่หรือไม่ใช่นี่จะไม่คิดตรวจสอบก่อนเลยเหรอว่าจริงหรือเปล่าถูกหรือเปล่าใช่หรือไม่ เชื่อเลยเหรอ เด็กมันก็คือเด็ก พูดอะไรมาเราต้องตรวจสอบว่ามันจริงหรือไม่จริงเออมันเป็นดูอัศจรรย์ดีว่ะ มันพูดธรรมะมาได้ยังไงว่ามันไม่เคยศึกษามาไปตรวจสอบด้วยว่าถูกหรือผิด ไม่ใช่เชื่อเลยแล้วเอาไปบอกคนอื่นต่อไปอีก มันดูไม่สมเหตุสมผลเลย ตลกมาก อืมเดี๋ยวก็จะมีคนเข้ามาด่าอาจารย์อะไรพวกสาวกทั้งหลายเนี่ยเดี๋ยวก็จะมาด่าอาจารย์ละเดี๋ยวเดี๋ยวจะตัดคลิปนี้ลงด้วย เกินสิบนาทีแล้วมั้งเนี่ย อืมแล้วเดี๋ยวพวกนั้นก็จะมาด่าอาจารย์แหละอีกว่า ก็มึงอ่านเยอะไงไม่ปฏิบัติ อืมก็ย้อนกลับไปว่ามึงก็ช่วยกรุณาอ่านกันนิดนึงจะได้ฉลาด อืม เพราะไม่อ่านไงก็ไม่รู้นี่มันจึงหลงงมงายใครพูดอะไรกูก็เชื่อไปหมด อืม มันถึงได้มีลัทธิพระบิดานี่ไงไปกินขี้กินเยี่ยวกันนะเพราะไม่อ่านไงนั่นแหละไม่อ่านเห็นแล้วยังว่าเป็นมีโทษ ใครพูดอะไรกูก็เชื่อโดนหลอกไปหมดน่ะ ใครว่าอะไรดีกูก็เอาหมดซื้อหมดจ่ายหมดยอมทุ่มเงินทุกอย่างทุกบาททุกสตางค์เขาบอกให้เสียตังค์กูก็เสีย เขาบอกให้จ่ายกูก็จ่ายสุดท้ายก็มานั่งร้องห่มร้องไห้เงินไม่พอใช้เป็นหนี้เป็นสิน เพราะว่าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องพวกนั้นมากเกินไปเป็นไงล่ะโง่หรือฉลาดล่ะ เออเพราะฉะนั้นอย่าไปโทษใครโทษตัวเองนั่นแหละ ที่ไปวิ่งกราบว่ากราบกราบไหว้อ้อนวอนขอร้องเขาโดยขาดปัญญาไม่ศึกษานั่นแหละคือโทษของการไม่ศึกษา เพราะฉะนั้นเลิกพูดกันสักทีว่าอ่านแต่ตำราอ่านแต่ตำราเลิกพูดกันสักที ไม่อ่านตำราแล้วจะเอาความรู้ที่ไหนไปปฏิบัติ ฟังอย่างเดียวจะรู้ได้ไงเขาพูดถูกหรือพูดผิด เราทำได้แค่มโนเพ้อพบเอาว่าเขาจริงเขาใช่เรามโนเอาตามความเห็นของเราแต่ความเป็นจริงมันถูกมันผิดเรารู้ไหมล่ะ ไม่รู้ไงเออศึกษาสิ เออเวลาฟังใครพูดปุ๊บมันจะรู้ทันทีเลยว่าอันเนี้ยใช่หรือไม่ใช่ แต่คนที่มันไม่รู้อ่ะมันไม่เคยอ่านไม่เคยศึกษาฟังอะไรมันก็ใช่ไปหมดอ่ะเอออันนี้ก็ใช่อาจารย์นี้ก็ใช่อาจารย์นั้นก็ใช่มันใช่ไปหมดเลย เอาสักอันหนึ่ง ไม่ใช่หล่อแหละไปหมดวิ่งไปวิ่งไปเพทะโลเขาไปเขาเฮกันช่วงไหนเป็นกระแสกูก็ไป อะไรกระแสดับกูก็เปลี่ยนที่ไปกระแสใหม่ มันเพทะโลกันไปเรื่อยเปื่อยอ่ะ อย่างที่อาจารย์บอกอาจารย์ไม่โทษเด็กเลยเด็กมันน่าสงสารต้องโทษพ่อแม่มันนั่นแหละเสี้ยมให้ลูกมันเป็นแบบนี้ไม่รู้จักห้ามเลยเหรอ ห้ามสิ เด็กมันนั่งอยู่กับบ้านเฉยๆอยู่กับโรงเรียนอยู่กับบ้านอ่ะมันจะเอาคนจากไหนมาเป็นพันคน มาให้มานั่งฟังมันก็พ่อแม่มึงปั่นไง ปั่นให้มันเกิดกระแสขึ้นมานี่ไงแล้วเดี๋ยวถึงเวลามันเป็นกระแสใหญ่โตมีคนด่าเด็กมันรับไหวไหมล่ะ แล้วถ้ามันเข้าไปโรงเรียนพ่อแม่มันพูดถึงลูกอ่ะ รับไหวไหมในบริบทนั้นอ่ะที่จะต้องให้ลูกไปโดนบูลลี่อยู่ในโรงเรียนอ่ะรับไหวไหม ถ้าผลที่ออกมาแล้วมันเกิดกระแสมันตีกลับมามันไม่ได้เป็นในมุมนั้นอ่ะ มันเป็นกระแสตีกลับคนเริ่มโจมตีมากขึ้นเริ่มแอนตี้มากขึ้นเริ่มไปอยู่ในหมุดในบริบทที่ไม่ถูกต้องมากขึ้นอ่ะลูกเราจะเป็นยังไงไม่คิดถึงลูกเลยเหรอ เออเพื่อมันจะบูลลี่ลูกเรายังไงเราจะไม่สนใจลูกเราเลยเหรอ อืมเอาแต่ประโยชน์อย่างเดียวให้คนวิ่งกันเข้ามาแล้วก็พยายามปั่นกระแสคอนเทนต์มากเลยทำภาพขึ้นมาแล้วก็บอกน้องน้องบอกอย่างนี้มาพ่อแม่บอกอย่างนี้มาอะไรก็ไม่รู้อะนะ พยายามยกชื่ออ้างชื่อลูกอย่างเดียวอะ เพราะคนมาศรัทธาลูกไงมันเวลาพูดอะไรปุ๊บมันก็จะอ้างชื่อลูกมาแหละ ลูกบอกมาแบบนี้น้องบอกมาแบบนี้นะน้องแบบสอนแบบนี้การนั่งสมาธิติดตรงนี้น้องบอกแบบนี้นะน้องไม่ได้บอกหมดหรอกพ่อแม่มันนี่แหละปรุงแต่ง ถ้าเป็นเทวดาเฉยๆกลับชาติมาเกิดอาจารย์ไม่ว่านะ แต่มันดันเป็นเทวดาที่เป็นอนาคามีเนี่ยมันต้องโดนด่าไง เออถ้าเป็นระดับอื่นเทวดาอื่นอ่ะกามาภพรูปภพอรูปภพเป็นเลยไม่ว่า แต่ถ้าเป็นอริยบุคคลเนี่ย ถ้ามันเป็นอริยบุคคลขั้นโสดาบันอาจารย์ก็จะไม่ด่านะ เออ จะไม่พูดด้วย เพราะอะไรโสดาบันมันยังเกิดได้ไงแต่นี่มันดันไม่รู้ไปเกิดเป็นอนาคามีไง เออ เห็นไหมเพราะความไม่รู้แท้ๆนะเลยจับประเด็นผิดเลยไม่น่าพลาดเลยอ่าพลาดไงเป็นอนาคามีไงอืม ใครแย้งก็ไม่ได้เอานรกให้เขาหมดเออมานี่มาเอานรกมาให้อาจารย์นี่มาให้อาจารย์ตกนรกลองดูมันจะตกไหม อืมลองดูใครนรกจะแดกก่อนกันมา เอาไหมล่ะมาวัดกัน อ่านรกจะกินใครมาสิ อาจารย์เห็นหลายคนนะเข้าไปคอมเมนต์กันด่าแต่เรื่องนรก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 เนี่ยตกนรกนะระวังตกนรกนะอ่านมากระวังตกนรกนะ ปามาสระวังตกนรกนะแหมขู่นรกกันเก่งเหลือเกินอืมขู่นรกกันเก่งเหลือเกินนรกนะห้อยคอมึงอยู่มึงยังไม่เห็นเลยนะ เอาหัวจุ่มลงไปนิดเดียวก็ถึงแล้วอืมระวังให้ดีเถอะไอตัวคนพูดแต่ตัวดีอ่า
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมข่าวสารสาระความบันเทิงครบครันมาเสิร์ฟให้คุณอย่าลืมติดตามไทยนิวส์ของเราได้ในทุกช่องทางครับ